พุทธิพงษ์จ่อฟ้องสื่อหลังพบฝืนพรก.ฉุกเฉินโซเชียลโดนด้วย 300,000 URL เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวว่าขณะนี้ได้มีการติดตามเฝ้าระวังการสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารโดยหากมีเนื้อหาที่ผิดกฎหมายก็จะถูกดำเนินคดีเนื่องจากขณะนี้มีการประกาศและบังคับใช้พรก.ฉุกเฉินนายพุทธิพงษ์ยอมรับว่าตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมามีการพยายามใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารหลากหลายรูปแบบโดยในวันนี้ได้มอบหมายให้รองปลัดกระทรวงแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ใช้โซเชียลมีเดียไปในทางที่ผิดกฎหมายราว 300,000 URL ซึ่งรวมไปถึงสำนักข่าวหรือเพจข่าวที่มีเนื้อหาเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายส่วนจะแค่สั่งปิดหรือเป็นการแจ้งเตือนต้องดูในรายละเอียดอีกครั้งแต่หากมีคำสั่งศาลจำเป็นต้องสั่งปิดโดยหากเป็นทีวีดิจิตอลต้องมีการประสานไปยังกสทช.ซึ่งการดำเนินคดีจะต้องดูในข้อกฎหมายว่าเข้าข่ายกระทำความผิดอย่างไรฉบับใดบ้าง